คลิปนี้จะบอกวิธีการถอนเงินออกจาก ShopeePay แล้วโอนไปเข้าบัญชีธนาคาร เราสามารถโอนมาเข้าบัญชีของเราเองก็ได้ หรือเราจะโอนไปเข้าบัญชีของคนอื่นก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกธนาคารได้เลยว่าจะโอนเข้าไปยังธนาคารอะไร วิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยค่ะสำหรับคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งาน Shopee เราอาจจะรู้จักแอป Shopee นะคะ แอป Shopee จะหน้าตาแบบนี้ แล้วก็จะมีอีกแอปหนึ่งนะคะ จะเรียกว่าแอป ShopeePay ShopeePay ก็จะคือกระเป๋าเงินของ Shopee นะคะ หน้าตาของแอป ShopeePay จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าแอป Shopee จะหน้าตาเป็นเหมือนรูปถุงอันนี้นะคะ แล้วก็ตัวแอป ShopeePay จะหน้าตาเป็นเหมือนรูปกระเป๋าเงิน ทีนี้เวลาที่เราต้องการถอนเงินออกจาก Shopee นะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะไปกดถอนเงินผ่านทางแอป Shopee แอปนี้ หรือว่าเราจะมากดถอนเงินผ่านทางแอป ShopeePay แอปนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะถอนเงินออกจาก Shopee โดยต้องการสั่งถอนเงินผ่านทางแอปนี้นะคะ ในช่องมีทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการถอนเงินผ่านแอป Shopee เอาไว้แล้ว เดี๋ยวจะเอาลิงก์มาแปะเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ไปดูที่ลิงก์นั้นได้เลยสำหรับในคลิปนี้จะกดถอนเงินออกจากแอป ShopeePay แอปนี้ให้เพื่อนๆดู ให้กดเปิดเข้าไปที่แอป ShopeePay เลยค่ะ กดเปิดเข้าไปที่แอป ShopeePay เลยนะคะ พอเข้ามาแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าในกระเป๋าเงินของในคลิปนะคะ มีเงินอยู่ 1,033 บาท 51 สตางค์ เดี๋ยวเราจะถอนเงินในนี้ออกมานะคะ ให้เพื่อนๆไปกดตรงคำว่า wallet ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่หน้า wallet ของเราเรียบร้อยแล้ว ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะมีทั้งคำว่าถอนแล้วก็คำว่าโอน เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆกดตรงคำว่าถอนนะคะ จะหมายถึงการที่เราจะถอนเงินแล้วให้เงินนั้นเข้าไปอยู่ในบัญชีที่เราผูกเอาไว้กับทาง Shopee เพื่อนๆจะเห็นว่าของในคลิปนะคะ ด้านล่างมีบัญชีกสิกรโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งในคลิปมีการผูกบัญชีกสิกรเอาไว้กับทาง Shopee อยู่แล้วนะคะ ถ้าเรากดตรงคำว่าถอน เงินก็จะมาเข้าในบัญชีที่เราผูกเอาไว้นะคะทีนี้กรณีที่เรามีการผูกบัญชีกับ Shopee หลาย ๆ บัญชี เราสามารถกดถอนแล้วก็มากดเลือกได้นะคะ ว่าเราจะให้ Shopee เขาโอนให้เราที่บัญชีที่เราผูกเอาไว้บัญชีไหน หรือเพื่อนๆนะคะ กดถอนแล้วต้องการกดเพิ่มบัญชีเข้าไปอีกนะคะ ต้องการผูกบัญชีเพิ่มเติมเข้าไปอีก ก็สามารถมากดตรงคำว่าเพิ่มบัญชีธนาคารได้ ทีนี้เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ต้องการผูกบัญชีธนาคารกับ Shopee หรือว่าต้องการที่จะโอนเงินไปเข้าบัญชีอื่นที่เราไม่ได้ผูกเอาไว้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดตรงคำว่าโอนตรงนี้ แล้วโอนเงินไปยังบัญชีธนาคารอื่นๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้จะทำวิธีการโอนเงินออกจาก Shopee ไปเข้าบัญชีธนาคารที่ไม่ได้ผูกเอาไว้กับ Shopee ให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวให้เรากดลงไปตรงคำว่าโอนตรงนี้ค่ะ เสร็จปุ๊บก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ เมื่อกี้นี้เรากดตรงคำว่าโอนเสร็จก็ให้มากดเลือกตรงคำว่าไปยังบัญชีธนาคารตรงนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ ว่าเราสามารถโอนเงินจาก Shopee ไปเข้าบัญชีของเราเองก็ได้ หรือเพื่อนๆจะโอนไปให้คนอื่นก็ได้นะคะ ตรงช่องคำว่าชื่อผู้รับโอนตรงนี้ เราพิมพ์ชื่อของคนที่เราจะโอนไปให้ได้เลย สมมุติว่าเราจะโอนเงินให้บัญชีของตัวเราเองนะคะ เราก็พิมพ์ชื่อของเราลงไปตรงช่องชื่อผู้รับโอนตรงนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ จะโอนให้คนอื่นนะคะ จะโอนให้เพื่อนให้พ่อให้แม่ให้ญาตินะคะ หรือให้ใครก็แล้วแต่ ตรงช่องนี้นะคะ ก็พิมพ์ชื่อของคนที่เราจะโอนให้ลงไปได้เลยค่ะ ถัดมาที่ด้านล่างจะมีคำว่าเลือกธนาคาร เดี๋ยวให้เรากดลงไปตรงคำว่าเลือกตรงนี้นะคะ พอกดเสร็จจะมีธนาคารต่างๆนะคะ ขึ้นมาให้เราเลือกเยอะแยะเลย เพื่อนๆจะโอนไปธนาคารไหนนะคะ ก็กดเลือกธนาคารที่เราต้องการได้เลย เดี๋ยวในคลิปจะกดเลือกธนาคารออมสินนะคะ ก็จะหาธนาคารออมสินนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะกดลงไปตรงธนาคารออมสินค่ะ พอกดเสร็จธนาคารที่เราเลือกก็จะมาโชว์ตรงนี้เลย ถัดมาให้เราพิมพ์หมายเลขบัญชีธนาคารที่เราต้องการจะโอนไปนะคะ เราต้องการจะโอนไปบัญชีธนาคารไหน ก็พิมพ์หมายเลขบัญชีลงไปตรงนี้เลยค่ะ ที่ช่องจำนวนเงินตรงนี้เพื่อนๆจะถอนเท่าไหร่นะคะ ก็พิมพ์จำนวนเงินที่จะถอนลงไปได้เลย เดี๋ยวในคลิปจะถอน 500 นะคะ จะพิมพ์ 500 ลงไปตรงนี้ เสร็จแล้วก็กดถัดไปค่ะ ระบบจะแจ้งเลยนะคะว่าหลังจากที่เรากดโอนแล้ว ผู้รับเงินจะได้เงินภายในวันไหนนะคะ ในนี้จะแจ้งเลยว่าผู้รับโอนจะได้เงินภายใน 3 วันทำการ ตอนที่ในคลิปกดโอนนะคะ กดโอนวันที่ 1 เดือนกุมภานะคะ ในนี้ก็เลยจะแจ้งว่าผู้รับโอนจะได้เงินภายในวันที่ 3 กุมภาก็คือภายใน 3 วันทำการ เราอ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดต่อไปเลยค่ะ เสร็จปุ๊บระบบจะมีข้อความขึ้นมาแจ้งนะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังจะถอนเงินเข้าบัญชีอื่น โดยบัญชีที่เราจะโอนไปนะคะ จะเป็นบัญชีชื่อตรงนี้นะคะ จะมีชื่อบัญชีของคนที่เราจะโอนไปขึ้นมาแจ้งเลย ยอดเงินที่จะถอนครั้งนี้นะคะ อยู่ที่ 500 บาท ยอดเงินทั้งหมดใน wallet นะคะ มีอยู่1,000 กว่าบาท เหมือนที่ในคลิปบอกไปตอนแรกนะคะ เราอ่านข้อความตรงนี้ดีแล้วนะคะ กดตรงคำว่าชำระเงินค่ะ ที่ขั้นตอนนี้ระบบจะให้เราใส่รหัสผ่าน เดี๋ยวเรากดรหัสผ่าน ShopeePay ของเราลงไปเลยนะคะ พอกดเสร็จระบบจะแจ้งเลยนะคะว่าตอนนี้กำลังดำเนินการจำนวนเงินทั้งหมด 500 บาทนะคะ จะถูกโอนเข้าไปให้ที่บัญชีของผู้รับโอน ชื่อนี้นะคะ แล้วก็เลขที่บัญชีบัญชีนี้ เวลาที่ถอนได้โดยประมาณนะคะ ระบบจะแจ้งว่าประมาณวันที่ 3 เดือนกุมภาเวลาเท่านี้นะคะ พอเรากดถอนเงินออกจาก Wallet เสร็จแล้วนะคะ ไม่ว่าจะกดโดยการถอนหรือว่าการกดโดยการโอน พอกดเสร็จเงินจะหายไปจาก Wallet เลยนะคะ แต่เงินจะยังไม่เข้าบัญชี เพื่อนๆต้องรอประมาณ 1-3 วันทำการตามที่ระบบแจ้งนะคะ แล้วเงินถึงจะเข้าไปอยู่ในบัญชีผู้รับโอนค่ะ นี่นะคะเงินใน Wallet ของในคลิปตอนแรกมีอยู่1,000 กว่าบาท เมื่อกี้เรากดถอนไป 500 นะคะ ตอนนี้ใน Wallet ของเรามีเงินเหลืออยู่ 500 กว่าบาท เงินหายไปจาก Wallet แล้วนะคะ แต่เงินยังไม่เข้าบัญชีเลยนะคะ ตอนนี้เราก็รอไปก่อนนะคะ นี่นะคะเงินเข้าแล้วนะคะ มีอีเมลจากทาง Shopee ส่งมาแจ้งแล้ว ว่าเงินจำนวน 500 บาท ถูกโอนเข้ามาในบัญชีของเราแล้วนะคะ ในระบบตอนแรกระบบแจ้งว่าเงินจะเข้าประมาณภายใน 1-3 วันทำการ ในคลิปกดถอนไปรอประมาณแค่ 1 วันนะคะ เงินก็เข้าบัญชีแล้วค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ